สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยคนไทยมักจะวิพากษ์วิจารณ์รูปแบบละครไทย ซึ่งมีเนื้อหาที่ล้าสมัย และก็มีรูปแบบพล็อตเรื่องแบบเดิมๆนะครับ ภาษาชาวบ้านก็คือตบตีแย่งสามีกันไปมานั่นเองทำให้คนไทยจำนวนหนึ่งเลยนะครับ เลิกเสพละครไทยกันไปก็ไม่น้อยครับ อย่างไรก็ตามครับในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ละครไทยกลับเริ่มได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในตลาดต่างประเทศมากขึ้นนะครับ กลายเป็นปรากฏการณ์ Thai pop ที่ทำให้ดารานักแสดงชาวไทย เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชมซีรีส์ชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดผู้ชมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างประเทศจีนครับ ยังไม่พูดถึงประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นิยมเสพสื่อละครไทยกันมายาวนานแล้ว เช่นประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม และเมียนมาครับ นอกจากสื่อละครไทยแล้วนะครับ อุตสาหกรรมบันเทิงในภาพรวม ทั้งภาพยนตร์ สื่อบันเทิงอื่นๆทั่วไป รวมถึงนักแสดงไทย ก็มีแนวโน้มการเติบโตอย่างชัดเจนในตลาดต่างประเทศช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาครับ ด้วยเหตุต่างๆดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว นะครับ โดยสำนักประสานงานโครงการจับตาอาเซียน วงเล็บอาเซียนวอชได้ระดมสมองร่วมกันหาแนวทางในการส่งเสริมละคร สื่อบันเทิงและนักแสดงไทยไปสู่สากลอย่างมีทิศทางมากขึ้นครับ โดยรองศาสตราจารย์ดร.กิติประเสริฐสุขนะครับ ผู้ประสานงานชุดโครงการจับตาอาเซียน ได้ทำการศึกษา Soft Power ของประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ พบว่าที่ผ่านมามีการแผ่ขยายเข้ามายังอาเซียนและประเทศไทยอย่างเข้มข้นมากครับ ประเทศมหาอำนาจทั้ง3เนี่ยนับเป็นประเทศที่มีความโดดเด่นด้าน Soft Power มาก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียน ที่ได้กลายเป็นเวทีทดสอบและแข่งขันด้าน Soft Power ของทั้ง3ประเทศอย่างเข้มข้น ดังตัวอย่างการก่อตั้งสถาบันขงจื๊อและศูนย์วัฒนธรรมของจีน การส่งออกละครซีรีส์และดารานักร้องของเกาหลีใต้ ตลอดจนการ์ตูนหรืออาหารของประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัมพร จิรัตติกร คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ศึกษาวิจัยการบริโภคละครไทยในตลาดต่างประเทศ โดยแบ่งการวิจัยเป็น2เฟสครับ เฟสแรกก็คือเรื่องการศึกษาเรื่องการบริโภคละครไทยในกลุ่มประเทศอาเซียน กรณีศึกษาในพม่า กัมพูชา และเวียดนาม และเฟสที่2นะครับก็คือการบริโภคละครไทยทางอินเทอร์เน็ตในประเทศจีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซียครับ โดยอาจารย์อัมพรเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในสื่อ The Momentum บางส่วนนะครับว่า ละครไทยเริ่มส่งออกไปจีนในปี 2553 แล้วคนไทยก็เริ่มตื่นเต้นว่าละครไทยเนี่ยนะ ละครตบตีเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยทำไมถึงไปที่ประเทศจีนได้ อย่างเมื่อปี 2555 ละครเรื่องสงครามนางฟ้าดังมากๆเลยในประเทศจีน กระแสในไทยก็เริ่มตื่นตัวกันแล้วว่าละครไทยมีดีถึงขนาดที่คนจีนต้องมาดูกันเลยเหรอ ในส่วนของมุมมองชาวต่างประเทศที่มีต่อละครไทยนั้นนะครับ ทางอาจารย์อัมพรได้ให้ข้อคิดเห็นไว้ว่า จากที่ได้ทำวิจัยในเวียดนาม กัมพูชา พม่า ในวงเล็บไม่รวมลาว เพราะคิดว่าลาวรับสื่อไทยตลอดเวลาอยู่แล้ว ข้อค้นพบที่ได้ก็คือ ประเทศเหล่านี้รับละครไทยหลายรูปแบบมาก มีทั้งผู้ชมที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่า ช่องทางการรับชมก็ทั้งแบบที่มีการนำเข้าอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ขณะที่ประเทศไทยได้กำไรจากการส่งออกไปฉายโทรทัศน์ในเวียดนาม กัมพูชา แล้วก็เริ่มไปในพม่าด้วยแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็มีการดูแบบเถื่อนอยู่ตลอดเวลาด้วยแล้วครับ อย่างชาวไทยใหญ่ในประเทศพม่าก็ดูละครไทยมาตลอด 20 ปี หรือในกัมพูชาและเวียดนามจะดูจาก VCD ที่อัดมาแล้วไปพากย์เอาเอง รวมทั้งช่องทางแบบไม่เป็นทางการอีกแบบหนึ่ง คือการที่กลุ่มแฟนซับในวงเล็บนะครับ กลุ่มแฟนคลับในประเทศต่างๆ ที่แปลละครเป็นภาษาในประเทศของเขาเองครับ เอาไปแปลเป็นภาษาต่างๆ มีทั้งคนที่ทำธุรกิจในประเทศต่างๆ เอาไปอัดเป็น VCD เถื่อนขายนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่ไม่ได้ต้องการกำไรอะไร แต่ชื่นชอบนักแสดงในละครไทย เลยเอาไปแปลให้แฟนๆด้วยกันดูครับ จากการศึกษาเฟสแรกนะครับทำให้คนพบว่าคนเหล่านี้รับละครไทยเพราะเหตุผลของความใกล้ชิดทางวัฒนธรรม ค่อนข้างเยอะครับ คนกัมพูชาชื่นชอบละครไทยมากเลย ถ้าช่วงไหนละครไทยหยุดออกอากาศนะครับ มีคนร้องไห้เลยนะฮะ เหมือนเป็นปัจจัยที่ 5 ของชีวิตเลยทีเดียว เมื่อมองดูเหตุผลที่ทำให้ละครไทยเป็นที่นิยมในประเทศเพื่อนบ้าน อาจารย์อัมพรได้กล่าวไว้ว่าประเทศเหล่านี้บางประเทศนั้นไม่ผลิตคอนเทนต์ในประเทศของตัวเองมากนัก เพราะไม่ติดตลาด เทคโนโลยีหรือเทคนิคการผลิตก็ยังไม่ทันสมัยพอ เลยต้องใช้การนำเข้า พอนำเข้ามาในระยะเวลาหนึ่งก็จะชินกับรสนิยมแบบนี้ แล้วก็มีเรื่องของวัย ความใกล้ชิดทางวัฒนธรรมและรสนิยมด้วยครับ ตัวอย่างเช่นคนไทยใหญ่จะมองว่าคนพม่าไม่สวยอ้วน แต่คนไทยหุ่นดีสวยกว่าพม่า ผู้ผลิตในพม่าเองที่ผ่านมาก็มีผลิตแค่ซีรีส์สั้นๆ 5 ตอนจบ เวียดนามมีละครยาว แต่วงการละครของเวียดนามเพิ่งจะเริ่มพัฒนาขึ้นมา และเขาก็บอกว่า acting หรือเทคนิคต่างๆ ก็ยังไม่ดี ละครไทยนั้นกลายเป็นแหล่งความบันเทิงที่สำคัญที่สุด เพราะว่าผู้ชมเพื่อนบ้านดูของเกาหลีแล้วบอกว่าไม่ชอบ อย่างคนกัมพูชาบอกว่ามันไม่ชัดเจน เกาหลีนั้นเน้นการเก็บอารมณ์ไว้ในใจมากกว่า แต่ละครไทยมีการแสดงอารมณ์ที่ชัดเจน คือการแสดงออกทางสีหน้าทางอารมณ์ ซึ่งมันเป็นอารมณ์ร่วมที่เสพกันได้ครับ ยังมีประเด็นเพิ่มเติมในพม่าที่น่าสนใจ ในยุคที่อาจารย์อัมพรลงเก็บข้อมูลนั้นครับ พม่าชอบละครผีของไทยมาก ผู้จัดจำหน่ายบอกว่าคนจะแย่งกันลงโฆษณาเวลาที่ on air มากกว่าละครรักเสียอีก ทำให้ต้องสั่งซื้อละครผีจากไทยมาไว้ในสต็อกเยอะมากครับ ก็น่าสนใจว่าผีไทยนั้นเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมกับคนพม่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อาจารย์อัมพรยังได้วิเคราะห์ไว้ในงานสัมมนาระดมสมองเพิ่มเติมครับว่า ในส่วนของละครไทยในตลาดประเทศเวียดนาม พบว่าละครไทยได้มีการนำเข้าไปฉายในประเทศเวียดนามมากขึ้น โดยดูได้จากสถานีโทรทัศน์หลายช่องฉายละครไทย ในขณะที่แต่เดิมนั้นมีแต่ของ Exact หรือช่องวัน แต่วันนี้มีการปรากฏตัวของละครช่อง 3 แต่ละครช่อง 3 นั้นเรตติ้งก็ไม่ดีเท่าที่ควรในช่องสถานีโทรทัศน์ เพราะตลาดเวียดนามนั้นดูละครช่อง 3 ผ่านทางอินเทอร์เน็ตไปหมดแล้ว ส่วนแนวโน้มตลาดละครในเวียดนาม สถานีบางช่องประกาศไม่นำเข้าละครเกาหลี หลังจากละครอินเดียและละครจากจีนเข้ามาทำตลาดในเวียดนามมากขึ้น เพราะราคาถูกกว่า ส่วนสถานีโทรทัศน์จะเลือกละครไทยจากดาราที่คนเวียดนามรู้จัก และการเลือกสรรดูว่าละครเก่าหรือใหม่ ราคาเท่าไหร่ มีนักแสดงที่ชาวเวียดนามนิยมชมชอบด้วยหรือไม่ ในส่วนของผู้ชมในเวียดนามชอบละครไทยทุกแนวครับ ละครไทยกลายเป็นกระแสหลักในกลุ่มวัยรุ่นเวียดนาม ชอบละครไทยเพราะความเหมือนและความต่าง คนเวียดนามมองว่าละครที่นำเสนอความรักแบบเกาหลีมัน soft เกินไป ของไทยนั้นมีไคลแม็กซ์ดี สำหรับข้อคำถามที่ว่าประเทศรอบๆนั้นสามารถรับสื่อหรือ message ที่เราสื่อสารผ่านละครได้ชัดเจนแค่ไหน ทางอาจารย์อัมพรก็ได้ให้ทัศนะไว้ครับว่า เท่าที่คุยกับคนดูในกัมพูชา เขาก็จะอ่านเรื่องได้ตรงเป๊ะเลยกับอุดมการณ์ที่เราต้องการใส่ลงไป อย่างเช่นในละครเรื่องทองเนื้อเก้าที่นุ่นวรนุชเล่น เขาก็ยังอ่านมันว่าเป็นเรื่องของศีลธรรมจรรยา แม่คือตัวละครลำยองนั้นไม่ดี แต่ลูกนั้นดีมากเลย สอนให้รู้ว่าความกตัญญูรู้คุณเป็นสิ่งที่ดี หรือเรื่องอย่าลืมฉันที่แอนทองประสมเล่นกับติ๊กเจษฎาพรและก้องสหรัฐ เป็นเรื่องรัก แต่คนกัมพูชาจะอ่านความหมายของมันแบบศีลธรรม ว่าสอนให้รู้ว่าผู้หญิงที่ดีต้องเป็นผู้หญิงที่ครองตัวอยู่ในความบริสุทธิ์เหมือนแอน คือถึงจะแต่งงานกับสามีแก่คราวพ่อเพื่อจะเลี้ยงดูลูกและใช้หนี้แทนพ่อแม่ตัวเอง แต่ยังคงมีความบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นเรื่องของศีลธรรมมากๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องสามีตีตราที่พลอยเชอร์มานเล่นกับโป๊ปธนวัฒน์ก็ยังสอนเลยว่าของของเพื่อนหรือของของคนอื่นนั้นไม่ต้องมาเอาเป็นของเรา คือมันมีการตีความในเชิงศีลธรรมที่เข้ากับการใส่รหัสของไทยค่อนข้างเยอะ คือการเล่าเรื่องความรักผ่านหญิงดี หญิงไม่ดี ซึ่งเราคิดว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนบ้านซึมซับได้เยอะมาก และอุดมการณ์นี้มันไม่เคยหายไป แม้กระทั่งเรื่องบุพเพสันนิวาส คนจะมองว่าโหนี่ฉีกแนวมากเลย ร่วมสมัยมากที่ทำให้นางเอกเป็นคนฉลาด เป็นคนชิค แต่จริงๆแล้วการที่การะเกดได้เข้าไปอยู่ในร่างของเกศสุราง มันก็คือการเปลี่ยนหญิงร้ายให้กลายเป็นหญิงดี ส่วนในพื้นที่ที่วัฒนธรรมไม่เหมือนกันมากนัก อย่างในประเทศเวียดนาม โดยเฉพาะในเวียดนามใต้ ก็จะรับละครไทยและชอบดูทุกแนว รับสารได้ค่อนข้างชัดเจน แต่ในกลุ่มผู้ชมรุ่นใหม่จะไม่ชื่นชอบละครไทยที่ตบตี เมียหลวงเมียน้อย ชิงรักหักสวาทอีกต่อไป อาจจะมีบ้างที่มาดูละครเหล่านี้เพราะดาราที่ตัวเองชอบแสดง เช่นมาริโอเมาเลอร์ที่ดังมากๆ ถ้าเล่นเรื่องไหนเขาก็จะยังดูอยู่ถึงแม้จะเป็นละครดราม่า แต่ในประเทศจีนก็มีการปฏิเสธ pattern แบบนี้ โดยแปลงให้มันเป็นเรื่องตลกขบขัน เช่น จะมีคำกล่าวว่าดูละครไทยต้องไม่ใช้สมอง เพราะว่าถ้าใช้สมองแล้วดูจะไม่ get เลย หรือดูละครไทยแล้วสูญเสียสามัญสำนึก ซึ่งจากประเด็นนี้นะครับ มันก็มีเกล็ดเล็กๆน้อยๆที่อ่านแล้วขำดีเหมือนกันครับ อย่างเช่น ทางคนจีนเนี่ยเขาจะมีเว็บไซต์ที่เข้าไปคอมเมนต์แล้วขึ้นจอได้เลยครับว่า หูหนวกแบบไทย ซึ่งประโยคนี้เป็นคำที่ใช้เรียกเวลาที่เราดูละครไทยที่จะมีประเภทที่ทำเป็นกระซิบกระซาบกันครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าทำไมไม่ได้ยินทั้งที่กระซิบกันเสียงดังมากอะไรอย่างเงี้ยครับ มันคือ logic แบบไทยนะครับ หรือการที่คนถูกรถชนทำไมไม่โทรไป 191 หรืออะไรมานั่งร้องไห้ทำไม หรือตาบอดแบบไทย ก็คือคำที่อธิบายว่าทำไมถึงมองไม่เห็นล่ะ ในละครไทยจะมีซีนที่แกล้งทำเป็นไม่เห็นกัน แต่มีคนยืนอยู่ตรงนั้นแท้ๆหรือคำว่าของปลอมแบบไทย ก็จะเป็นคำที่เรียกประเภทที่ว่านางร้ายตบตีกัน ก็จะรู้ว่าเป็นซีนที่ดูปลอมๆ คนจีนรุ่นใหม่ก็จะมองละครไทยว่าเหมาะกับการดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ละครเกาหลีดูแล้วต้องใช้สมอง แต่ละครไทยดูแล้วห้ามใช้สมอง เพราะถ้าใช้สมองเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจ logic ของละครไทยครับ ดูแล้วคุณก็จะหงุดหงิดเลย ส่วนตลาดที่น่าสนใจอีกตลาดหนึ่งก็คือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งจะเน้นตลาดของภาพยนตร์มากกว่าละคร โดยมีบริษัท PT Inter Solusindo Film นำเข้าภาพยนตร์ไทยโดยเฉพาะ นำเข้ามาแล้ว 70-80 เรื่อง และตั้งเป้าว่าจะนำเข้า 1 เรื่องต่อ 1 เดือน โดยค่าย GDH ส่งนักแสดงไปโปรโมทหนังในต่างประเทศ ส่วนละครไทย 2 เรื่องที่เคยฉายในอินโดนีเซีย คือเรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่น และ ATM 2 คู่เวอร์เออเรอร์เออรัก ได้รับความนิยม ส่วนอุปสรรคละครไทยในอินโดนีเซียก็คือยังไม่เกิดตลาดสำหรับละครไทย และระบบการเซ็นเซอร์ที่เข้มงวด ส่วนหนังหรือละครที่ได้รับความนิยมในอินโดนีเซียจะเป็นแนวผี แนววัยรุ่น และแนววายหรือชายรักชาย โดยสื่อจากค่าย GDH หรือ GMM Grammy มีกลุ่มแฟนเหนียวแน่นมากในอินโดนีเซีย เพราะมีหนังและละครแนวนี้จำนวนมากที่ตอบโจทย์วัยรุ่น และที่สำคัญคือ GMM นั้นมีการทำซับภาษาอังกฤษใส่ไว้ให้ด้วยครับ เมื่อย้อนมาดูกระแสบันเทิงไทยในประเทศจีนที่เกิดมานานนับ 10 ปีนั้น เคยมีการศึกษาพบว่าภาพยนตร์ไทยรวมถึงภาพยนตร์โฆษณา ได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่มีอารยะ เช่น โฆษณายาสระผมที่ว่าด้วยแรงปรารถนาของเด็กหูหนวกที่จะเป็นนักไวโอลีน โฆษณาความมุ่งมั่นของทีมฟุตบอลเกาะปันหยี ยังไม่นับโฆษณาอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งกล่าวได้ว่าอุตสาหกรรมการผลิตสื่อภาพยนตร์โฆษณาของไทยนั้น เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติมายาวนานแล้วครับ สามารถศึกษาวิจัยและนำมาพูดคุยโดยเฉพาะได้อีกมากด้วย นอกจากนี้ในยุคบุกเบิกของภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์แหวกกระแสสังคมเช่น รักแห่งสยาม และอยากรักก็รักเลย ที่สามารถแสดงถึงความรักในเพศเดียวกันอย่างละมุนละไม แต่ไม่ถึงกับแตะเนื้อต้องตัวจนเกินกรอบสังคมจีนในขณะนั้นครับ หรือเรื่องอย่างแฟนฉันและสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ซึ่งเป็นตัวอย่างของภาพยนตร์ที่จุดประกายความรักแบบที่คนจีนเรียกว่าดูแล้วอิ่มเอมใจครับ ท่านผู้ชมครับการแผ่ขยายของสื่อบันเทิงไทยไปตลาดต่างประเทศนั้น ปรับเปลี่ยนไปในเชิงที่ดีขึ้นเมื่อการเสพสื่อบันเทิงของคนทั้งโลก เปลี่ยนจากโทรทัศน์มาเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือในประเทศจีนก็จะเป็น Youku นะครับขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชมจากกลุ่มคนวัยมากกว่า 30 หน้าจอทีวีเปลี่ยนเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุน้อยกว่า 20 ปีที่เลือกสื่อดูได้ตามความต้องการ ก็ยิ่งทำให้สื่อบันเทิงไทยสามารถมองหาตลาดในการเผยแพร่ได้กว้างขวางและเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับ ในงานวิจัยของชาวจีนที่ชื่อยาซินชีนะครับของมหาวิทยาลัย City University of Hong Kong ได้ศึกษาวิเคราะห์ความโด่งดังของละครไทยในประเทศจีนช่วงระหว่างปี 2014 ถึง 2019 โดยโฟกัสการแผ่ขยายของละครไทยในประเทศจีนช่วงระยะเวลา 5 ปี การเปลี่ยนแหล่งการเข้าถึงผู้ชมจากสถานีโทรทัศน์ไปเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งยิ่งเกื้อหนุนในการเผยแพร่ละครไทย และการพัฒนาขึ้นมาอย่างแข็งแรงของซีรีส์แนวชายรักชาย ซึ่งดึงดูดผู้ชมในประเทศจีนในวงกว้าง ซึ่งงานวิจัยนี้ยังได้ศึกษาถึงการสนับสนุนจากนโยบายรัฐบาลและปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้การสื่อสารทางวัฒนธรรมระหว่างประชาชนในประเทศไทยกับประเทศจีนนั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากอีกด้วย ในงานวิจัยดังกล่าวได้สรุปปิดท้ายครับว่า ละครไทยได้กลับไปเป็นที่นิยมในประเทศจีนอีกครั้งในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ต ละครซีรีส์ไทยได้ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความนิยมของแอปพลิเคชันเหวยปอ และเป็นที่นิยมไม่น้อยไปกว่าซีรีส์จีนและเกาหลีใต้ ละครไทยและดาราไทยจำนวนมากต้องเปิดบัญชีบนเหวยป่อเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมชาวจีน และยิ่งก่อให้เกิดฐานแฟนคลับมากมาย นอกจากนี้ด้วยการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นของแพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ต กับความพยายามของผู้จัดทำซับไตเติลภาษาจีนทำให้แฟนๆชาวจีนสามารถรับชมละครไทยพร้อมซับไตเติลได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่ละครออกอากาศในเมืองไทย บทความนี้ได้วิเคราะห์สาเหตุของความนิยมละครไทยในจีนตลอด 5 ปีที่ผ่านมา และมีข้อสรุปดังนี้ครับ ข้อ 1 การพัฒนาอย่างรวดเร็วของแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการรับชมวิดีโอต่างๆ ทำให้ผู้ชมชาวจีนเข้าถึงละครไทยได้ง่ายขึ้น และหลากหลายกว้างขวางมากขึ้น 2. ความหลากหลายของรูปแบบเนื้อหาของละครไทยในช่วงหลัง สามารถดึงดูดผู้ชมชาวจีนมากขึ้น 3. ความขัดแย้งทางการเมืองและวัฒนธรรมระหว่างจีนและเกาหลีใต้ รวมถึงนโยบาย One Belt One Road ยิ่งเกื้อหนุนส่งเสริมการแพร่กระจายของละครไทยในประเทศจีน ข้อ 4 วัฒนธรรมเฉพาะตัวอันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ข้อ 5 ละครไทยมีข้อได้เปรียบตรงราคานำเข้าถูกมากแต่มีคุณภาพสูงเมื่อเทียบกับซีรีส์จากประเทศอื่น อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีปัญหาบางอย่างสำหรับละครทีวีไทยที่นำเข้ามายังประเทศจีน อย่างแรกก็คือ ละครไทยส่วนใหญ่จะเป็นละครรุ่นเก่า ซึ่งทำให้คุณภาพของภาพนั้นไม่ดีเท่าที่ควร ประการที่ 2 ปัญหาทางด้านเนื้อหา เนื้อหาบางส่วนในละครจะถูกลบหรือแก้ไขในคำบรรยาย จากการเซ็นเซอร์ในประเทศจีน ส่งผลให้การเล่าเรื่องไม่ต่อเนื่องกัน ประการที่ 3 เนื่องจากปัญหาของเนื้อหาละครไทยบางเรื่องนั้นไม่สามารถนำเข้าอย่างเป็นทางการหรือถูกกฎหมายได้ ทำให้บางเรื่องสามารถดูได้เฉพาะบนอินเทอร์เน็ตเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากปัญหาด้านลิขสิทธิ์ทำให้กลุ่มคนที่แปลซับไตเติลและแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ไม่เคยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และประการที่ 4 คือปัญหาการประชาสัมพันธ์และการออกแบบเว็บไซต์สำหรับละครไทย ยกตัวอย่างเช่นใน Mango TV ยังไม่มีการจัดหมวดหมู่สำหรับละครไทย หากใครอยากจะชมละครไทยต้องจำชื่อเรื่องและมา search หาโดยเฉพาะ ถ้าปัญหาต่างๆที่กล่าวมาถูกแก้ไข ก็จะทำให้ละครไทยยิ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับความนิยมในประเทศจีนมากขึ้นไปกว่านี้อีกครับ บทสรุปจากงานวิจัยดังกล่าวในบางช่วงบางตอนนั้นยังสอดคล้องกับการบรรยายสรุปของอาจารย์อัมพรในประเด็นการบุกตลาดประเทศจีนครับว่า สำหรับกลุ่มผู้ชมชาวจีน วัยรุ่นดูจากอินเทอร์เน็ต รุ่นแม่หายไปหลังจากหมดยุคละครไทยทางทีวี ดูละครไทยมานานก็ยังไม่เห็นมีพัฒนาการอะไร สิ่งที่ดึงดูดให้ดูต่อคือดาราที่มีหน้าตาสวยหล่อ ส่วนกลุ่มผู้ชมสาววายจีนที่ผ่านมาซีรีส์วายไทยเข้าจีนแบบเป็นทางการไม่ได้ มีกลุ่มแฟนคลับแปลซีรีส์วายของไทยโดยเฉพาะ ซีรีส์วายไทยนั้นได้รับความนิยมอันดับที่ 1 และไทยผลิตซีรีส์วายมากที่สุดในเอเชีย จีนชอบซีรีส์วายของไทยเพราะเนื้อเรื่องเป็นเรื่องในรั้วโรงเรียน หรือมหาวิทยาลัย การเฟื่องฟูของซีรีส์วายในอาเซียนและจีน แสดงให้เห็นถึงการก้าวข้ามโครงสร้างของสังคมที่กดทับ ต่อสู้เพื่อจะเป็นตัวของตัวเอง ให้ความสำคัญกับพัฒนาการของตัวละคร โครงสร้างทางการเมืองศาสนาและวัฒนธรรมที่ปิดทับวาทกรรมชายรักชายครับ เมื่อเราเจาะลึกลงไปในกระแสความนิยมซีรีส์วายหรือชายรักชายในตลาดเอเชีย ก็พบว่าซีรีส์วายของไทยในตอนนี้ถือเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของกระแส Thai pop เลยก็ว่าได้ครับ อาจารย์อัมพรได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ The Momentum บางส่วนไว้ว่า ในจีนมีเว็บไซต์กลุ่มแฟนซับที่แปลละครไทยในจีน 10 กว่ากลุ่ม แต่กลุ่มที่ดังที่สุดคือกลุ่มที่แปลซีรีส์วายโดยเฉพาะ ตอนหนึ่งมีคนดู 3 ล้าน ในขณะที่ซีรีส์แบบอื่นๆนั้นมีแค่ระดับแสน และเวลาดาราที่เล่นซีรีส์วายไปเมืองจีนเนี่ย คือแบบว่าสนามบินกระจกแตก ดาราไปเปิดโรงแรม แม่จีนก็จะบอกว่าไม่ต้องทำความสะอาดนะ ฉันขอพักต่อ มีคนฟิลิปปินส์ตามรอยซีรีส์ขอไปพักโรงแรมเดียวกับดาราในเรื่องโซตัสเลยทีเดียว ตามไปดูไปกินทุกอย่าง แล้วก็ชวนเพื่อนๆในกลุ่มออนไลน์ด้วยกันเนี่ยตามมาด้วยครับ ท่านผู้ชมครับสุดท้ายสำหรับในวันนี้ครับเราจะเห็นว่าประเทศไทยนั้นมี Soft Power ในระดับนานาชาติที่สูงมากเลยทีเดียวครับเฉพาะอุตสาหกรรมบันเทิงก็เป็นที่นิยมและเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากๆจากในอดีตที่เป็นแค่ประเทศรอบๆแต่ปัจจุบันคนทั่วเอเชียหรือแม้แต่คนในส่วนอื่นของโลกนั้นสามารถเข้าถึงละครหรือซีรีส์ไทยได้ง่ายมากขึ้นผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆอย่างล่าสุดที่ชัดเจนมากนะครับก็คือกระแสความนิยมซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ซีซั่น2ที่ทำให้แนนโนะกลายเป็นตัวละครที่ถูกพูดถึงไปทั่วทวีปเอเชียและเกิดกระแสการสวมใส่ชุดนักเรียนไทยในประเทศจีนอีกด้วยครับต่างๆเหล่านี้เองในอนาคตหากภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนให้เข้มแข็งขึ้นประกอบกับจุดแข็งของประเทศไทยในการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลก พัฒนาศักยภาพกีฬาในระดับนานาชาติให้ดีมากขึ้นก็จะทำให้คนทั่วโลกนั้นรู้จักคนไทยประเทศไทยและวัฒนธรรมไทยกันอย่างกว้างขวาง เราอาจกลายเป็นมหาอำนาจของโลกผ่านเครื่องมือทางวัฒนธรรมเศรษฐกิจกีฬาหรือ Soft Power โดยไม่ต้องเสียเงินซื้ออาวุธแพงๆบ่อยๆเลยก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทางช่องเราต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆและเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ